ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
Thảo luận tiếng Việt สนทนาภาษาเวียดนาม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรตี ปรีชาปัญญากุล ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง Xin chào quý vị và các bạn พบกับรายการ Thảo luận tiếng Việt สนทนาภาษาเวียดนาม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรตี ปรีชาปัญญากุล วันนี้เป็นตอนที่ 34 เตี่ยมกาเฟ ที่ร้านกาแฟ การพบปะพูดคุยกันที่ร้านกาแฟ เป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่จะพบได้ทั่วไปในประเทศเวียดนาม ภาพการนั่งจิบกาแฟ พูดคุยกันอย่างออกรส จึงเป็นภาพที่คุ้นตาของคนเวียดนาม ทั้งในร้านที่ตกแต่งอย่างทันสมัย หรือร้านดั้งเดิมตามวิถีของชาวเวียดนาม เรามาฟังคำศัพท์ที่ใช้ในบทสนทนานี้กันเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ ตักกาเฟ ตักกาเฟ แก้วกาแฟ เป็นแก้วลักษณะทรงเตี้ย มีหูจับ ก๊กกาเฟ ก๊กกาเฟ แก้วกาแฟใช้ได้กับทั้งทรงเตี้ยที่มีหูจับและทรงสูงที่เป็นแก้วเนื้อใส ดา ดา น้ำแข็ง ในบางกรณีเราอาจจะพบว่าคำว่าดานี้หมายถึงก้อนหิน ใช้คำเดียวกันแต่ว่ามีสองความหมาย เนื้อควากว่า เนื้อควากว่า น้ำผลไม้ เนื้อเสือ เนื้อเสือ น้ำมะพร้าว ในบทสนทนาที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่เพื่อนๆไปนั่งพูดคุยกันที่ร้านกาแฟ แต่ละคนสั่งเครื่องดื่มที่ตนเองชอบ ร้านกาแฟโดยทั่วไป หากใครไม่ดื่มกาแฟ ก็สามารถสั่งน้ำผลไม้มาดื่มได้เช่นกัน เชิญรับฟังบทสนทนาค่ะ
Các chị muốn dùng nước gì ạ?
Xin cho tôi một tách cà phê.
Xin một cốc cà phê đá.
Có nước hoa quả không chị?
Có ạ. Chị muốn uống nước
gì ạ?
Một cốc nước dừa chị ạ.
Có đá không ạ?
Có đá chị ạ.
Đây ạ.
เรามาฟังความหมายของบทสนทนานี้กันนะคะ เพื่อนๆทั้งหลายก็เข้าไปในร้านกาแฟ พนักงานในร้านก็ถามว่า Các chị muốn dùng nước gì ạ? Các chị muốn dùng nước gì ạ? พวกพี่ๆผู้หญิงทั้งหลาย เพราะว่าเขาใช้คำว่า các chị แสดงว่าต้องมีมากกว่า1คน muốn dùng ก็คือต้องการที่จะใช้ ก็คือต้องการดื่ม nước gì น้ำอะไรอะคะ Các chị muốn dùng nước gì ạ? พวกคุณต้องการรับน้ำอะไรคะ คนหนึ่งก็สั่งว่า Xin cho tôi một tách cà phê. Xin cho tôi một tách cà phê. Xin cho tôi ก็คือขอนำมาให้ฉัน một ก็คือ1 tách cà phê ก็คือถ้วยกาแฟ Xin cho tôi một tách cà phê ขอกาแฟ1ถ้วย อีกคนนึงสั่งว่า Xin một cốc cà phê đá. Xin một cốc cà phê đá ขอกาแฟเย็น กาแฟđá ก็คือกาแฟที่มีน้ำแข็งนั่นก็คือกาแฟเย็น ใช้ một cốc ก็คือ1แก้ว สังเกตนะคะว่าการใช้ tách กับการใช้ก๊กทั้งสองแปลว่าแก้วเหมือนกัน แต่ว่าแก้วที่ใช้ tách นั้นส่วนใหญ่จะเป็นแก้วที่มีหูจับสำหรับใส่กาแฟร้อน แต่ถ้าเกิดเป็นก๊กกาแฟ อาจจะเป็นแก้วทรงสูงสำหรับใช้ใส่กาแฟเย็นที่มีน้ำแข็งอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างการใช้ tách กับการใช้ก๊ก ลูกค้าคนหนึ่งก็ถามว่า Có nước hoa quả không chị? มีน้ำผลไม้ไหมคุณ Có nước hoa quả nước แปลว่าน้ำ hoa quả แปลว่าผลไม้ nước hoa quả ก็คือน้ำผลไม้ Có không มีไหม แล้วก็ถามพนักงานว่า Có nước hoa quả không chị? มีน้ำผลไม้ไหมคุณ พนักงานตอบว่า Có ạ. Có ạ ก็คือมีค่ะ Có แปลว่ามีอะก็คือค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
Có ạ มีค่ะ
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
Chị muốn uống nước gì ạ? Chị muốn uống nước gì ạ? คุณ muốn ก็คือต้องการ uống แปลว่าดื่ม nước gì น้ำอะไร Chị muốn uống nước gì ạ? คุณต้องการดื่มน้ำอะไรคะ แขกคนหนึ่งก็ตอบว่า Một cốc nước dừa chị ạ. Một cốc nước dừa chị ạ. Một cốc หนึ่งแก้ว แสดงว่าต้องเป็นแก้วที่ใส่น้ำผลไม้สักหนึ่งอย่าง ก็คือ nước dừa น้ำมะพร้าว chị ạ ก็คือค่ะคุณ Một cốc nước dừa chị ạ. น้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วค่ะคุณ ลูกค้าอีกคนถามว่า Có đá không ạ? Có đá không ạ? มีน้ำแข็งไหมคะ พนักงานตอบว่า Có đá chị ạ. Có đá chị ạ ก็คือมีน้ำแข็งค่ะพี่ แล้วก็ส่งให้พร้อมกับบอกว่า Đây ạ นี่ค่ะ คำศัพท์ที่ใช้เรียกกาแฟชนิดต่างๆในภาษาเวียดนาม เพราะว่าประเทศเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่นิยมดื่มกาแฟ ดังนั้นแล้วจะมีกาแฟมากมายหลายชนิด คำศัพท์ที่มักจะใช้เวลาไปสั่งกาแฟในร้านกาแฟก็มักจะมี cà phê nóng cà phê nóng กาแฟร้อน คำว่า nóng แปลว่าร้อน แล้วก็สั่ง cà phê nóng กาแฟร้อน Cà phê đá cà phê đá กาแฟเย็น คำว่า đá แปลว่าน้ำแข็ง cà phê đá เป็นกาแฟเย็น Cà phê sữa nóng cà phê sữa nóng กาแฟใส่นมร้อน เสือแปลว่านม nóng ก็แปลว่าร้อน แสดงว่าเป็นกาแฟร้อนที่ใส่นม Cà phê nâu nóng cà phê nâu nóng การเรียกว่า cà phê nâu nóng เรียกตามสีของกาแฟ nâu แปลว่าสีน้ำตาล nóng ก็แปลว่าร้อน กาแฟร้อนสีน้ำตาล การจะทำให้กาแฟเป็นสีน้ำตาลได้ก็คือต้องใส่นมลงไปในกาแฟนะคะ ชื่อนี้ก็เลยกลายเป็นชื่อที่ใช้สำหรับเรียกกาแฟร้อนใส่นมเช่นเดียวกันกับ cà phê sữa nóng แต่ว่าเรียกตามสีกับเรียกตามวัตถุดิบที่ใส่ลงไปนะคะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น cà phê sữa đá cà phê sữa đá เป็นกาแฟเย็นที่ใส่นม เสือในที่นี้หมายถึงนม đá ก็คือน้ำแข็ง กาแฟเย็นใส่นม แล้วก็ cà phê sữa tươi nóng cà phê sữa tươi nóng กาแฟร้อนใส่นมสด เสือแปลว่านมอย่างที่เราคุยกันไป ส่วนคำว่า tươi ในที่นี้แปลว่าสด เsữa tươi ก็คือนมสด ใส่นมสดลงไปในกาแฟร้อน เราเรียกว่า cà phê sữa tươi nóng หรือว่าถ้าเป็น cà phê sữa tươi đá cà phê sữa tươi đá ก็เป็นกาแฟเย็นที่ใส่นมสดลงไป การใส่นมเฉยๆกับนมสดมีความแตกต่างกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ระบุว่าเป็น sữa tươi ก็คือนมสดนั้น เราจะได้ดื่มกาแฟที่ใส่นมข้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีกาแฟอีกประเภทหนึ่งก็คือ cà phê đen cà phê đen ก็คือกาแฟดำ คำว่า đen เนี่ยแปลว่าสีดำ ดังนั้น cà phê đen ก็คือเป็นกาแฟดำที่ไม่ใส่นม ไม่ใส่ทั้งนมข้นทั้งนมสดนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลย นอกจากกาแฟกับน้ำร้อน หรืออาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ เวลาสั่งเราอาจจะสั่งว่า cà phê đen nóng cà phê đen nóng กาแฟดำร้อน หรือถ้าเกิดว่าใครนิยมที่จะดื่มกาแฟเย็น เราก็จะสามารถสั่งได้ว่า cà phê đen đá cà phê đen đá กาแฟดำเย็นก็คือกาแฟดำใส่น้ำแข็งนั่นเอง ประเทศเวียดนามเป็นชนชาติที่นิยมดื่มกาแฟมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 โดยที่ชาวฝรั่งเศสนั้นได้นำกาแฟแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมการดื่มกาแฟในประเทศเวียดนามนะคะ ชาวเวียดนามจึงเริ่มปลูกกาแฟ และเป็นประเทศผู้ปลูกกาแฟสำคัญของโลก โดยในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 เวียดนามเป็นผู้ปลูกกาแฟเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากบราซิล รวมทั้งเป็นผู้ส่งออกกาแฟสำคัญ เวียดนามปลูกกาแฟหลายพันธุ์ในภาคต่างๆของประเทศ โดยเฉพาะบริเวณบวนมาถวด อาทิเช่น อาราบิก้า โรบัสต้า ชารี หรือเอ็กเซลซา กาติมอร์ เป็นต้น ทำให้สามารถผลิตกาแฟผสมให้ได้รส ลักษณะ และความสมดุลของกาแฟที่หลากหลาย การชงกาแฟของเวียดนามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมาก บริกรจะเสิร์ฟแก้วซึ่งใส่นมข้นหวานประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ พร้อมถ้วยกรองกาแฟ เรียกว่ากาเฟฟิน วางบนปากแก้ว ลักษณะเป็นถ้วยสแตนเลสขนาดเล็ก
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ภายในมีตะแกรงกรองผงกาแฟ
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
จากนั้นก็เทน้ำร้อนใส่ถ้วยกรอง น้ำจะค่อยๆซึมผ่านผงกาแฟลงสู่แก้วอย่างช้าๆ ระหว่างที่รอก็จะได้กลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟ จากนั้นก็คนให้เข้ากันกับนมข้นหวาน ก็จะได้กาแฟเวียดนามรสชาติหวานติดขมเล็กน้อย นอกจากนี้อาจจะใส่ไข่แดงดิบ เนย ชีส หรือโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มรสชาติด้วยก็ได้ไวยากรณ์ที่จะกล่าวถึงในครั้งนี้ เราจะพบว่าคำหนึ่งที่เราจะใช้เมื่อเป็นการเชื่อมของสองสิ่งเข้าด้วยกัน โดยหมายถึงทั้ง ทั้ง หรือทั้ง และ ก็คือคำว่า vừa จุดจุดจุด vừa จุดจุดจุด ที่จุดจุดจุดนั้นเราสามารถที่จะใช้ทั้งคำกริยาหรือคำวิเศษก็ได้ แต่ถ้าคำแรกเป็นคำกริยาคำที่สองก็ต้องเป็นคำกริยาด้วย หรือคำแรกเป็นคำวิเศษคำที่สองก็เป็นคำวิเศษด้วย เพื่อเน้นย้ำการกระทำที่คู่ขนานกันไปทั้งสองอย่างนะคะ เช่น Em trai vừa khóc vừa cười Em trai vừa khóc vừa cười น้องชายนั้น vừa khóc khóc ในที่นี้แปลว่าร้องไห้ cười แปลว่าหัวเราะ vừa khóc vừa cười ก็คือทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะในเวลาเดียวกัน Em trai vừa khóc vừa cười น้องชายทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ Anh ấy vừa sốt vừa rét Anh ấy vừa sốt vừa rét เขาคนนั้นทั้งเป็นไข้ vừa sốt sốt ในที่แปลว่าเป็นไข้ vừa rét rét แปลว่าหนาว เขาทั้งเป็นไข้และทั้งหนาวด้วย Anh ấy vừa sốt vừa rét หรือบอกว่า Cô ấy vừa thông minh vừa chăm chỉ
Cô ấy vừa thông minh vừa chăm chỉ เธอนั้น vừa thông minh thông minh แปลว่าฉลาด chăm chỉ แปลว่าขยัน เธอนั้นทั้งฉลาดทั้งขยันก็คือเป็นคำวิเศษสองคำที่มาขยายผู้หญิงคนนี้ว่าเขาเป็นอย่างไร เขาฉลาดด้วยแล้วเขาก็ขยันด้วย
Cà phê ở Buôn Ma Thuột vừa rẻ vừa ngon. Cà phê ở Buôn Ma Thuột vừa rẻ vừa ngon. กาแฟที่บวนมาถวดทั้งถูก แสในที่นี้แปลว่าถูก
Vừa ngon ก็คือและอร่อยด้วย
Vừa rẻ vừa ngon ก็คือทั้งถูกและอร่อย Cà phê ở Buôn Ma Thuột vừa rẻ vừa ngon. กาแฟที่บวนมาถวดทั้งถูกและอร่อย Chúng tôi vừa học tiếng Anh vừa học tiếng Nhật.
Chúng tôi vừa học tiếng Anh vừa học tiếng Nhật. พวกเรานั้น vừa học tiếng Anh ทั้งเรียนภาษาอังกฤษ vừa học tiếng Nhật และเรียนภาษาญี่ปุ่น Chúng ta vừa học tiếng Anh vừa học tiếng Nhật พวกเราทั้งเรียนภาษาอังกฤษและเรียนภาษาญี่ปุ่น
การตั้งคำถามว่าต้องการดื่มน้ำอะไร เราสามารถใช้รูปแบบประโยคที่ถามว่า Muốn dùng nước gì? Muốn dùng nước gì? หรือใช้รูปแบบประโยคที่ถามโดยใช้คำถามว่า phải không phải không ต่อท้ายประโยค ยกตัวอย่างเช่น Ông muốn uống nước suối phải không ạ? Ông muốn uống nước suối phải không ạ? คุณต้องการดื่มน้ำแร่ใช่ไหมคะ nước suối แปลว่าน้ำแร่ ถ้าตอบรับเราจะใช้คำว่า Vâng tôi muốn uống nước suối. Vâng tôi muốn uống nước suối. ใช่ ฉันต้องการดื่มน้ำแร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตอบปฏิเสธ เราก็อาจจะตอบได้ว่า Không tôi không muốn uống nước suối. Tôi muốn uống nước sôi. Không tôi không muốn uống nước suối. Tôi muốn uống nước sôi. ไม่ ฉันไม่ต้องการดื่มน้ำแร่ Không muốn uống nước suối ไม่ต้องการดื่มน้ำแร่ Tôi muốn uống nước sôi. Nước sôi แปลว่าน้ำต้ม Tôi muốn uống nước sôi ฉันต้องการดื่มน้ำต้ม หรือในประโยคที่ถามว่า Chị muốn uống nước chanh phải không ạ?
ที่นี่
Chị muốn uống nước chanh phải không ạ?
สถานี วิทยุศึกษา
คุณต้องการดื่มน้ำมะนาวใช่ไหมคะ
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
Nước chanh ก็คือน้ำมะนาว Chanh แปลว่ามะนาว nước chanh ก็คือน้ำมะนาว ถ้าตอบรับก็ตอบว่า Vâng tôi muốn uống nước chanh.
Vâng, tôi muốn uống nước chanh. ใช่ ฉันต้องการดื่มน้ำมะนาว แต่ถ้าตอบปฏิเสธก็จะตอบว่า Không, tôi không muốn uống nước chanh, tôi muốn uống nước cam. Không, tôi không muốn uống nước chanh, tôi muốn uống nước cam. ไม่ ฉันไม่ต้องการดื่มน้ำมะนาว ฉันต้องการดื่มน้ำส้ม Nước cam แปลว่าน้ำส้ม หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง Cô muốn uống nước dừa phải không ạ? Cô muốn uống nước dừa phải không ạ? คุณต้องการดื่มน้ำมะพร้าวใช่ไหมคะ Nước dừa ก็คือน้ำมะพร้าว ถ้าตอบรับก็ตอบว่า Vâng, tôi muốn uống nước dừa. Vâng, tôi muốn uống nước dừa. ใช่ ฉันต้องการดื่มน้ำมะพร้าว แต่ถ้าเกิดตอบปฏิเสธก็จะตอบว่า Không, tôi không muốn uống nước dừa, tôi muốn uống nước sữa. Không, tôi không muốn uống nước dừa, tôi muốn uống nước dừa. ไม่ ฉันไม่ต้องการดื่มน้ำมะพร้าว Không muốn uống nước dừa ไม่ต้องการดื่มน้ำมะพร้าว Tôi muốn uống nước dừa ฉันต้องการดื่มน้ำสับปะรด Nước sữa แปลว่าน้ำสับปะรด หรืออาจจะถามว่า Em muốn uống nước mía phải không ạ? Em muốn uống nước mía phải không ạ? น้องต้องการดื่มน้ำอ้อยใช่ไหมคะ Nước mía แปลว่าน้ำอ้อย ตอบรับก็เช่นกัน ตอบว่า Vâng, tôi muốn uống nước mía. Vâng, tôi muốn uống nước mía. ใช่ ฉันต้องการดื่มน้ำอ้อย แต่ถ้าเกิดตอบปฏิเสธก็จะตอบว่า Không, tôi không muốn uống nước mía, tôi muốn uống nước dâu. Không, tôi không muốn uống nước mía, tôi muốn uống nước dâu. ไม่ ฉันไม่ต้องการดื่มน้ำอ้อย ฉันต้องการดื่มน้ำมัลเบอรี่ Nước dâu ก็คือน้ำมันเบอรี่ หรืออาจจะถามว่า Bố muốn uống chè phải không ạ? Bố muốn uống chè phải không ạ? พ่อต้องการดื่มชาใช่ไหมคะ ตอบรับก็ตอบว่า Vâng, bố muốn uống chè. Vâng, bố muốn uống chè. ใช่ พ่อต้องการดื่มชา แต่ถ้าเกิดเป็นการตอบปฏิเสธ ก็จะตอบว่า Không, tôi không muốn uống chè, tôi muốn uống cà phê. Không, tôi không muốn uống chè, tôi muốn uống cà phê. ไม่ ฉันไม่ต้องการดื่มชา ฉันต้องการดื่มกาแฟ นอกจากนี้แล้วหากเราต้องการถามว่าชอบดื่มอะไร เราก็จะใช้รูปแบบประโยคที่ถามได้หลายอย่าง เช่น Chị thích uống gì? Chị thích uống gì? คุณชอบดื่มอะไร เป็นการถามผู้หญิงคนหนึ่ง โดยการใช้คำสรรพนามแทนว่า chị Chị thích uống gì? คุณชอบดื่มอะไร
เขาก็สามารถตอบกลับมาได้ว่า Tôi thích uống cà phê đen Tôi thích uống cà phê đen ฉันชอบดื่มกาแฟดำ ถามว่า thích uống gì ชอบดื่มอะไร เวลาตอบเราก็ยังคงต้องใช้คำว่า thích ที่แปลว่าชอบเหมือนเดิมนะคะ thích uống แล้วก็เติมชื่อของเครื่องดื่มที่ชอบลงไป ในที่นี้ Tôi thích uống cà phê đen ฉันชอบดื่มกาแฟดำ หรือถามว่า Chú thích uống gì Chú thích uống gì คุณน้าชอบดื่มอะไร Tôi thích uống rượu vang Tôi thích uống rượu vang ฉันชอบดื่มไวน์ rượu แปลว่าเหล้าแต่ vang เนี่ยก็มาจากคำว่าไวน์นั่นเอง rượu vang จึงแปลว่าไวน์ หรือถามว่า Bố thích uống gì Bố thích uống gì พ่อชอบดื่มอะไร พ่อก็บอกว่า Bố thích uống chè Bố thích uống chè พ่อชอบดื่มชา หรือเราถามน้องว่า Em thích uống gì Em thích uống gì น้องชอบดื่มอะไร น้องก็ตอบว่า Em thích uống sữa Em thích uống sữa น้องชอบดื่มนม
หากเป็นการถามแบบมีการคาดคะเนอยู่ในที เราจะใช้รูปแบบประโยคคำถามที่มีคำว่า có không เช่น Chị có thích uống cà phê đen không Chị có thích uống cà phê đen không พี่ชอบดื่มกาแฟดำไหม ถ้าตอบรับก็จะตอบว่า
ที่นี่
Vâng tôi thích uống cà phê đen
สถานี วิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
Vâng tôi thích uống cà phê đen
กระทรวงศึกษาธิการ
ใช่ ฉันชอบดื่มกาแฟดำ แต่ถ้าเกิดเป็นการตอบปฏิเสธ ก็จะตอบว่า Không tôi không thích uống cà phê đen Tôi thích uống cà phê sữa Không tôi không thích uống cà phê đen Tôi thích uống cà phê sữa ไม่ ฉันไม่ชอบดื่มกาแฟดำ ฉันชอบดื่มกาแฟใส่นม หรืออาจจะถามว่า Chú có thích uống rượu vang không Chú có thích uống rượu vang không น้าชอบดื่มไวน์ไหม ตอบรับก็ตอบว่า Vâng tôi thích uống rượu vang Vâng tôi thích uống rượu vang ใช่ ฉันชอบดื่มไวน์ แต่ถ้าตอบปฏิเสธ ก็จะตอบว่า Không tôi không thích uống rượu vang Tôi thích uống bia Không tôi không thích uống rượu vang Tôi thích uống bia ไม่ ฉันไม่ชอบดื่มไวน์ ฉันชอบดื่มเบียร์
หรือถ้าเกิดเป็นการคาดคะเนที่เราไปเจอเด็กคนนึงนะคะ แล้วเราก็อาจจะถามว่า Em có thích uống sữa không Em có thích uống sữa không น้องชอบดื่มนมไหม ถ้าเด็กตอบรับ เด็กก็จะตอบว่า Vâng em thích uống sữa Vâng, em thích uống sữa. ใช่ น้องชอบดื่มนม แต่ถ้าเกิดว่าน้องน้อยคนนี้ไม่ชอบดื่มนม น้องก็อาจจะตอบว่า Không, em không thích uống sữa, em thích uống nước ngọt. Không, em không thích uống sữa, em thích uống nước ngọt. ไม่ น้องไม่ชอบดื่มนม Không thích uống sữa ก็คือไม่ชอบดื่มนม Em thích uống nước ngọt น้องชอบดื่มน้ำหวาน nước แปลว่าน้ำ ngọt แปลว่าหวาน Em thích uống nước ngọt น้องชอบดื่มน้ำหวาน
บางครั้งอาจจะต้องถามคู่สนทนาของเราว่าเขาสามารถดื่มเครื่องดื่มที่เราจะนำมาให้ได้หรือไม่นะคะ เราจะต้องถามโดยใช้รูปแบบประโยคว่า uống จุดๆๆ được không เราก็ใช้ชื่อของเครื่องดื่มมาวางไว้หลังคำว่า uống ที่แปลว่าดื่ม เช่น Chị uống được cà phê đá không? Chị uống được cà phê đá không? คุณดื่มกาแฟเย็นได้ไหม ถ้าตอบรับก็ตอบว่า được chị uống được Được chị uống được ได้พี่ดื่มได้ หรืออาจจะตอบว่า chị rất thích Chị rất thích พี่ชอบมาก นั่นก็คือเขาก็ตอบรับเช่นกันว่าเขาดื่มได้ หรือเขาอาจจะเลี่ยงด้วยการตอบว่า chị không thích lắm Chị không thích lắm พี่ไม่ค่อยชอบนัก แสดงว่าเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้กับคำถามของเรา หรือตอบปฏิเสธไปเลยว่า Không chị không uống được Không chị không uống được ไม่ พี่ดื่มไม่ได้ การตั้งคำถามเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม สามารถนำไปประยุกต์ใช้รูปแบบประโยคในลักษณะเดียวกันได้นะคะ ผู้พูดจะเลือกใช้รูปแบบใดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น ตัวอย่างของการนำรูปแบบประโยคคำถามเหล่านี้ไปใช้กับการถามเรื่องราวของอาหาร เช่น ในสถานการณ์ที่ร้านอาหารนั้นพนักงานอาจถามคุณว่า Anh muốn dùng thịt gì? Anh muốn dùng thịt gì? คุณต้องการเนื้อประเภทไหน หรือคุณต้องการเนื้ออะไรคะ เราก็อาจจะตอบว่า Tôi muốn dùng thịt bò. Tôi muốn dùng thịt bò. ฉันหรือผมต้องการเนื้อวัวนะคะ ก็คือต้องการรับประทานเนื้อวัวนั่นเองคำว่า thịt bò นะคะ ในกรณีที่พนักงานนั้นอาจจะคุ้นเคยกับคุณ จึงอาจจะต้องมีการคาดคะเนในการตั้งคำถามว่า Anh muốn ăn thịt bò phải không ạ? Anh muốn ăn thịt bò phải không ạ? คุณต้องการรับประทานเนื้อวัวใช่ไหมคะ ถ้าตอบรับคุณก็สามารถตอบได้ว่า Vâng, tôi muốn ăn thịt bò. Vâng, tôi muốn ăn thịt bò.
ใช่ ผมต้องการรับประทานเนื้อวัวนะคะ หรือถ้าเกิดตอบปฏิเสธ ก็อาจจะตอบว่า Không tôi không muốn ăn thịt bò tôi muốn ăn thịt heo Không tôi không muốn ăn thịt bò tôi muốn ăn thịt heo ไม่ ฉันไม่ต้องการรับประทานเนื้อวัว ฉันต้องการรับประทานเนื้อหมู อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการถามเรื่องอาหารได้เช่นกันนะคะ หากเป็นคำถามที่ถามว่าชอบอะไร ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะว่าเราไม่ใช่แต่การถามว่าชอบน้ำอะไร แต่เราถามว่าชอบทานเนื้ออะไรก็ใช้ได้นะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
เช่น Anh thích ăn thịt gì?
สำนักงานกศ น. กระทรวงศึกษาธิการ
Anh thích ăn thịt gì? คุณชอบทานเนื้ออะไร คนนี้เขาอาจจะตอบว่า Tôi thích ăn thịt bò Tôi thích ăn thịt bò ผมชอบทานเนื้อวัวนะคะ หรือถามว่าชอบทานเนื้อชนิดนี้ไหม หรือชอบทานเนื้อชนิดนั้นไหม ก็อาจจะเป็นการถามประกอบกับการคาดคะเนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบประโยคที่อาจจะถามว่า Anh có thích ăn thịt bò không? Anh có thích ăn thịt bò không? คุณชอบทานเนื้อวัวไหม ถ้าตอบรับก็สามารถตอบว่า Vâng, tôi thích ăn thịt bò. Vâng, tôi thích ăn thịt bò. ใช่ ผมชอบทานเนื้อวัวนะคะ แต่ถ้าเกิดตอบปฏิเสธก็ตอบว่า Không, tôi không thích ăn thịt bò. Tôi thích ăn thịt heo. Không, tôi không thích ăn thịt bò. Tôi thích ăn thịt heo. ไม่ ผมไม่ชอบทานเนื้อวัว ผมชอบทานเนื้อหมู อันนี้จะเป็นสถานการณ์ในกรณีต่างๆ ที่เราเห็นได้ว่ามันมีการประยุกต์ไปใช้กับการถามเรื่องราวของการรับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือมารยาทอีกประการหนึ่งบนโต๊ะอาหารค่ะ บางทีแล้วนั้นผู้ร่วมโต๊ะอาหารกับเราอาจจะทานเนื้อสัตว์บางอย่างได้ ทานเนื้อสัตว์บางอย่างไม่ได้ ในรูปแบบการถามเช่นนี้ก็จะเหมาะสมดีนะคะ ที่จะถามว่าคุณทานเนื้อชนิดนี้ได้ไหมนะคะ ก็จะใช้ประโยคที่ถามว่า Anh ăn thịt bò được không? Anh ăn thịt bò được không? คุณทานเนื้อวัวได้ไหม ถ้าเขาสามารถทานได้เขาก็ตอบเลยว่า Được tôi ăn được Được tôi ăn được ได้ผมทานได้นะคะ หรืออาจจะตอบว่า Tôi rất thích Tôi rất thích ผมชอบมาก นั่นก็แสดงว่าเขาทานได้เช่นกันนะคะ หรือเขาบอกว่า Tôi không thích lắm Tôi không thích lắm ผมไม่ชอบมากนัก นั่นแสดงว่าเราก็คงต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าเราสมควรที่จะสั่งเนื้อสัตว์ชนิดนั้นต่อไปหรือไม่ แต่ถ้าเกิดเขาตอบมาว่า Không tôi không ăn thịt bò được Không, tôi không ăn thịt bò được ไม่ ผมไม่สามารถที่จะรับประทานเนื้อวัวได้ อาจจะเป็นความจำเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนา เรื่องสุขภาพหรืออย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเขาตอบปฏิเสธมาปุ๊บ เราก็ควรที่จะบอกยกเลิกการสั่งเนื้อชนิดนั้นทันที ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านฟังบทสนทนาเพื่อเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Các chị muốn dùng nước gì ạ?
Xin cho tôi một tách cà phê.
Xin một cốc cà phê đá.
Có nước hoa quả không chị?
Có ạ. Chị muốn uống nước gì ạ?
Một cốc nước dừa chị ạ.
Có đá không ạ?
Có đá chị ạ.
Đây ạ.
สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันสรตีปรีชาปัญญากุล อาจารย์พัทธิดาบุญชวลิต คุณเลขาลิมจิตติ ผู้ร่วมสนทนา และคุณเลขาลิมจิตติ ผู้ควบคุมรายการ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการมาตั้งแต่ต้น Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. สวัสดีแล้วพบกันใหม่ค่ะ Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์